โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งเตา อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบเก้า ตารางวา เปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปัจจุบันมีผู้อำนวยการชื่อว่า นายสุธีพุทธศรี โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ มีเขตพื้นที่บริการ ได้แก่ หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งเตา อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน ดังนี้ หนึ่ง นายสุธีพุทธศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นางสาวอรวีทองมาก ตำแหน่งครูชำนาญการ สาม นางปริชาติเหยาด้วง ตำแหน่งครู สี่ นางสาวจิรจิตอินเตรีย ตำแหน่งครู ห้า นางสาวพนิดากอก้อศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย หก นางสาวบุญทรัพย์ทองปลอน ตำแหน่งครูผู้ช่วย เจ็ด นางสาวชุติการทุ่มทวน ตำแหน่งพนักงานราชการ แปด นายเจษฎาอนุวัฒนวงศ์ ตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว และ เก้า นายสุพจน์พันอากาศ ตำแหน่งนักการภารโรง วิสัยทัศน์โรงเรียน องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความรู้ มีทักษะ มีความสุข พันธกิจโรงเรียน หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สี่ พัฒนาศักยภาพและคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร คุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น หก ส่งเสริมสนับสนุนความเป็นเลิศของผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามศักยภาพ เพื่อขีดความสามารถในการแข่งขัน เจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสความเสมอภาคทางการศึกษา แปด ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจากการศึกษาให้ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ เพื่อรองรับวิถีชีวิตใหม่ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี เก้า พัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีทักษะและสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ และ สิบ พัฒนาองค์กรให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล และคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เหมาะสมกับบริบท โดยมีการนำระบบข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ ได้จัดแบ่งโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนเป็นสี่งาน ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป โดยผู้อำนวยการยึดหลักการบริหารตามเทคนิคการบริหารตามรูปแบบการพัฒนาตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ กลยุทธ์โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ กลยุทธ์ที่หนึ่ง พัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและมาตรฐานสากล กลยุทธ์ที่สอง พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ที่สาม พัฒนากระบวนการบริหารและการจัดการแบบมีส่วนร่วม และกลยุทธ์ที่สี่ ยกระดับคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพ